สามพี่น้องสามดอกอืออือ
อู้
อู
อุ้ยอุ้ยอุ้ยดีไม่ดี
้
ดีหรือไม่ดี
ได้ไหม ได้ไหมเนาะ
โอ้ โห อุ้ยมันก็แก่อยู่ดิมันแก่อยู่แล้ว
โอ้มันแก่แล้ว แก่ก็กินได้แต่ว่าเอาเป็นขวัญถุงไป แกก็ไปเอาผึ้งออกไหนดูขาสิ
ขาสวยอยู่
ตัดขาไว้แล้วก็เอานั้นกลบไว้
โอ
ถึงเชื้อปะนี่โอ้กัดลึกๆตัดลึกๆ
้ ตัดแบบนี้เลย
อืม
ตัดดูสิโอ้ยมันสวยอยู่
อู้ สวยอยู่ เวลากินแล้วก็เอาผึ้ง
กระโปะไว้อย่างนี้
ไปต่อไปต่อ
โอ้
อ่ะพาน้องสาวมาเก็บทุกคน เจได้แล้วรอบนี้ให้น้องสาวเก็บ
เอากลิ้ง
เอา อุ้ย
อุ้ยขาแน่นอยู่เด้อ
บอก
อู้ อุ้ยสวย
ตัดอันนี้ไว้เลยก็ได้ตัดขาไว้
มี มีสวยอยู่เนี่ย
อืม
โอ้ยได้พอแกงอยู่ วันนี้เราจะไม่รีบ
เอาแต่พอแก มันเพิ่งออกทุกคน เขาพาเจ้ไปป่าเขาไม่มีสักกระดอกทุกคนแห้งมากป่าน้อง อุ้ยอยากตัดลึกหลาย
นี่ไงมันเป็นแมง
โอ้มันนอนเนาะ นอนเขียวๆอย่างนี้กินได้นะ
อืมมันสวยอยู่
เราแค่ไปแกะผึ้งออกเอาให้ไหนขูดออก เมื่อกี้เมื่อกี้เจอคนสวีเดน
อืม
ก็เลยถามเขาว่าเธอได้เห็ดไหม
อืม
เขาบอกว่าไม่ค่อยได้เห็ดเลยคนเข้าเยอะอี มันมีแต่ฉันนะเข้า
อืมสวยอ่ะ
อู้สวยสวยสวย
อืม
เดี๋ยวมันมีอีกหกดอกทุกคนเดี๋ยวเราค่อยไป ว้าว
เออได้แค่นี้ก็พอแกงแล้ว
สวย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  อ้าวเก็บจ้า
อันนั้นไม่ใช่
อ้าวเห็นลูกไหมใช่
โอ้เนี่ยไว้ให้มันโต เก็บลูกมันไว้เนี่ย ต้องไปเก็บมันสงสารมัน มันโตได้เยอะโอ้ยสวยอ่ะว้า
ตัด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 
ดูขา ขาขาวมาก
กำลังเต่งตึงเลยจ้า
กำลังพอดี
กำลังพอดีเลย อันนี้ใช่อันนั้นเกาลัดเขาเอามา วางไว้นี่เฉยๆอันนั้นลูกเขา ลูกเขาเดินไปเดินมา นี่ มาทางนี้
สวยงาม
นี่นี่นี่ทางนี้ทางนี้
ไม่ถ้า
ทางนี้ทางนี้
ถ้าเราค่อยๆเดินมันก็จะเห็นอยู่ด้วย
อืม อุ้ย ค่อยๆเก็บฮึบใช่มันใช่ มันใช่แต่อาจจะ
สวย
เสียไปครึ่งนึงแต่ไม่เป็นไร
เราเก็บเชื้อมันไว้ปีหน้า
ใช่เอาใบไม้กบนิดนึง อ่ะมาทางนี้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  ทางนี้น้องทางนี้น้อง
ได้แค่นี้เราก็ภูมิใจแล้ว
นี่ระดับนี้มันโอเคแล้วจ้า
อู้ อันนี้ใหญ่อ่ะ
ข้างล่างน่าจะเหลืองนิดหนึ่งแหละแต่ก็ไม่เป็นไรนะจ๊ะ รอบแรกอุ้ยเหลืองแค่นี้เอง
ไปเก็บ
ไหนดูซิโอ้โหขา ว้าว
เราไม่ต้องเอาเชื้อมันไป
เก็บไว้เออสวยสวยสวย
แน่นอยู่
ไปเดี๋ยวพาไปดูอีกสามดอก อ้าวจัดการเลยจ้าสามดอกเรียงแถวเมื่อกี้เห็นดอกเดียวมาแล้วเห็นอีกดอกแล้วก็เห็นอีกดอก
ดอกใหญ่
งามมาก
เรียงกัน
เอา
เดี๋ยวดิ ลูกน้อยก่อน
อู้สวยไหม มีการไม่เชื่อเราอีกนะ <laughs> ต้องคิดเยอะๆหน่อย
โอ้ โอ้ยนี่โอ้โหนี่นี่มันกำลังโผล่มา
นี่กำลังโผล่ทุกคนดูงาม
เลิกงานมาเราก็ไม่พักผ่อนเด้อเรามาเข้าป่า หาเห็ดไปกินก่อน หาเห็ดไปแกง
ไม่ใช่ต้องวิ่งไปเอาแมงลักมาอีกบอกไม่มีแมงลักเด้อ
โอ้ โห อันนี้ขามันยาวเนี่ยเมื่อกี้
นี่ สวยมากเลย พาน้องสาวมาเก็บให้ฟินๆทุกคน เจได้เก็บแล้วปีนี้เขาเพิ่งได้เก็บ
ปีนี้จนให้นั่นแหละ
ใช่จริงๆเก็บไปให้เขาก็ได้แต่ว่ามันไม่ฟินเหมือนกันก็ต้องไปลากกันมา มันไม่มันไม่ฟินเหมือนเราเก็บเองอะทุกคน
ขาขาวจุ๊บ อันนี้เดี๋ยวเราเอาอันนี้ออก
ใช่เอาพึ่งออกก็ได้ ตัดเป็นแว่นเลยก็ได้มั้งโซ มันมีหนอนนะทุกคนที่ตัดออกเยอะๆนี่
มีแล้ว
ไปจัดการ กลบๆไว้
เนี่ยอันนี้ไม่ดีมัน
อ้าว
มัน
อูทากกินหมดแล้ว
มันโดนเล็บไปแล้ว
อู้ เห็ดพึ่งขาลายพี่น้องได้หรือเปล่าเนาะ มาช้าไป ถ้าได้ก็ได้สามดอกเลยนี่ลองเก็บดู
อันนั้นน่าจะอันนี้ไม่ได้
อุ้ยระวังทากนะมีทากด้วยทากตัวเล็กนิดเดียว
ไหน นี่ไอเนี่ยโดนตะทากกินแล้วนี่
เหรอ เอาได้เอาได้เก็บเลย
แล้วอ่ะ
เอา ก็ก็ไม่ต้องถอนออกไงก็ตัดขาเอาเลยไง อันเล็กเลยอร่อยเนี่ย
มันโดนตะทากกินไปแล้ว
โอ้เอาขามันเนาะ
<laughs> ตัวทากก็กินเกินอันนั้น <laughs>
เออถ้าเขาชอบกินน่ะทุกคนวูดูเป็นโพรงเลยอันนี้ไม่ได้อะ
กิน กินกินหมดแล้ว อันนี้ก็หมดแล้ว
ไปพอได้อยู่ นี่จ้ะโอ้โหใหญ่ โอ้ ใหญ่อยู่ค่ะ เดี๋ยวค่อยไปตัดขา เห็ดผึ้งขาลาย ป่านี้เยอะอยู่จ้ะ ป่านี้มันก็ไม่ค่อย ไกลบ้านเจ้นะ ใกล้บ้านเจ้อยู่ แต่ก็ ไม่ใกล้เกิน หูดูเห็ดนี่ นี่เห็ดอะไรอ่ะพี่น้องเอ้ย เห็ดอะไรอ่ะเห็ดข้าวจีบ่เห็ดอีหยัง เห็ดข้าวข้าวจีอ่ะดูดีๆนะทุกคนมัน จะเป็นสีชมพูนะ ชมพูชมพูขาต้อง ต้องงัดเอาขามันขึ้นมา ขึ้นมาดู ที่กินได้คือมันไม่มีถุงเท้าเด้อ อันที่มีถุงเท้าอ่ะกินไม่ได้นะจ๊ะ อันนี้กินได้ชัวร์ หลายคนถามมานะคะเป็นเห็ด ผึ้งขาลายนะคะ นี่ให้สามดาวค่ะกรุบความกรอบนี่สิบดาวค่ะ กรุบกรุบกรอบกรอบนะจ๊ะ อันนั้นอะไรอะ กลมๆนั่นอะไรอะทุกคน อย่าบอกนะว่าเห็ดข้าวจี หรือว่าเห็ดอะไร นี่เห็ดอะไรกลมๆนี่เห็ดขาลายเปล่า
ขาลายลงไปแล้ว
เห็ดขาลาย ทากกิน
ลงไปแล้ว
ระเนระนาดมาเลย อ้าวนี่อันนี้สวยมากเลย นี่ กำลังสวยเลย
แม่มีหูทาก
โอ้ย เขาก็กินนิดนึงแหละเนาะ
หูทาก
โอ้โห เห็ดผึ้งขาลายทุกคน
สวยไหมสวยไหม
ลายลาย โห
โอ้โห
เอาสองมือนะ
โอ้โห
ตัดรากไว้ตัดรากไว้
ตัดอย่างนี้เลย โอ้
นั่นแหละ
อย่างสวย
เนี่ย เห็ดผึ้งขาลายมันดีอย่างนี้แหละมันไม่มีหนอน
อุ้ย อย่างแน่นเลยอ่ะ
ทากขึ้นมาไม่ถึงมั้งทุกคนมันสูง
อืม
ฮึบ
พี่
โอ้โห
อู้
ตัดขา
ขาอย่างแน่นอ่ะ
ตัดอันนี้ไว้ที่เดิมนี่ โซ ปิดไว้ สวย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 จ้ะ นี่รุ่นนี้นะจ้ะรุ่นแรกเลยจ้า โอ้
โอเคไหม
ไหนลองดูสิ
โอเคไหม
ดูสิ
อุ้ย
ทากมาเริ่มเลยตกใจตกใจทากให้พี่ทากกินก็ได้มั้ง
ตกใจ โอ้ยพี่ทากินเนอะ
ให้ทากกินโอเคโอเค
ใจหมด